ผมจะเริ่มคุยจากสีส้มก่อนแล้วกัน <laughs> มีหลายประเด็นเหลือเกินอ่ะสีส้มเนี่ยเอาที่เกิดขึ้นวันนี้ก่อนแล้วกันข่าวที่มันออกมาตอนแรกเนี่ยคือมีข่าวว่าจะนำเข้าครม.โดยที่หลายคนก็คัดค้านแม้กระทั่งรัฐมนตรีท่านอื่นๆก็ไม่อยากจะโดนหางเลขไปด้วยนี่นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วพลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่มีการพิจารณาเรื่องนี้ แล้ว ตกลงแล้วมันยังไงกันแน่ในมุมของคุณสุเทพมองเรื่องนี้ยังไงฮะไอ้ความพยายามผลักดันที่จะเอาเรื่องนี้เข้าสู่ครม.ในวันนี้ครับ
ครับเรื่องนี้คุณประยุทธ์โกหกครับผมบอกเลยก็คือผมก็เช็ค
เหรอฮะ
แหล่งข่าวหลายๆแหล่งแล้วเนาะคือเรื่องนี้มันเป็นวาระจรวาระจรก็คือไม่ได้ถูกการกลั่นกรองโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรต่างๆนะฮะมีการย้ายนี้เข้าไปในครม.เป็นวาระจรที่21นะฮะแล้วก็เรื่องนี้มันมีการพิจารณากันประมาณ1ชั่วโมงนะก่อนที่จะตกลงกันไม่ได้เพราะว่ามีเสียงไม่เห็นด้วยเยอะและมีคนขอบันทึกความเห็นอะไรในที่ประชุมเนี่ยก็เลย
ครับ
ประยุทธ์ก็เลยกลัวนะแล้วก็ถอนเรื่องนี้ออกมาคือมันเข้าไปแล้วแต่ถอนออกมานะฮะ
ครับ อาๆๆ
งั้น ถ้าจะบอกว่าโอ้ประยุทธ์เห็นความไม่โปร่งใสถอนอะไรต่างๆไม่หรือว่าไม่ได้พิจารณาอะไรต่างๆไม่ใช่ที่จริงครับคือมันเข้าไปแล้วนะฮะเป็นวาระจรแล้วผมก็รู้อีกว่าเรื่องนี้จริงๆมันถูกยื่นด้วย
อันนี้ไม่ใช่ อ๋อ
เมื่อวานวันจันทร์เย็น <laughs> วันจันทร์ตอนเย็นแล้วก็ไปโผล่ครม.ตอนเช้านะแล้วก็มีการพูดคุยกันประมาณ1ชั่วโมงอย่างที่เรียนเพราะฉะนั้นถูกพิจารณาครับแต่ว่าพิจารณากันแล้ว
ครับ
ไม่ได้คำตอบที่อยากได้ ก็เลยถอนออกมาครับผม
ครับครับถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้ที่เป็นประเด็นหลักๆเนี่ยจริงๆผมอาจจะมีเวลาเล่าไม่ได้เยอะแต่ว่าก็สรุปคร่าวๆไปตอนต้นรายการนะครับแต่ว่าประเด็นแรกก็คือหลักเกณฑ์การประมูลที่จู่ๆเนี่ยคือเหมือนเปิดประมูลยื่นซองกันไปแล้วแล้วจู่ๆก็มาปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ว่าต้องมีทางเทคนิคด้วยนะทางการเงินด้วยนะกับกรณีที่ BTS เนี่ยมาฟ้องว่าเฮ้ยมันเอื้อประโยชน์หรือเปล่าตกลงตรงนี้เนี่ยคุณสุเทพมองยังไงว่ามันต้องไปยังไงต่อดีฮะ
ต้องไปยังไงต่อใช่ไหมฮะคือจริงๆแล้ววันนี้เขากล้าเอาเข้าครม.แล้วนะฮะซึ่งจริงตอนแรกผมก็ประเมินว่าจริงๆไม่ควรจะกล้าเอาเข้าด้วยนะเพราะว่าเรื่องมันยังคาราคาซังแล้วก็ประชาชนมองเห็นน่ะแต่ว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นแน่ๆนะฮะผมว่าถ้าเข้าครม.ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ครม.ควรทำหมายความว่าถ้าก้าวไกลเนี่ยอยู่ในรัฐบาลตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่เห็นด้วยครับเราให้เปิดประมูลใหม่ฮะคือเรื่องนี้ยังไงถ้าจบที่สวยที่สุดเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้ช้านะครับก็คือให้ประมูลใหม่อย่างโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมโดย
ครับ อืม ครับ อืม อา คือ อา
bottom line ก็คือเงื่อนไขในการประมูลใหม่เนี่ย จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งผมก็มีรายละเอียดในเชิงลึกนะแต่ก็คือเอาเป็นว่าถ้าเงื่อนไขเนี่ย
ครับ
bottom line ก็คือให้2เจ้าเข้าได้ เพราะโดยข้อเท็จจริงเนี่ยนี่มันไม่ใช่ตลาดเสรีครับ
อืม
นี่มันตลาดกึ่งผูกขาดที่มีผู้แข่งขันรายใหญ่อยู่เพียง2รายก็คือเจ้า
ครับ
BS กับเจ้า BM ผมว่าข้อเท็จจริงนี้ทุกคนรู้เป็นที่ประจักษ์นะว่าเอกชนรายใหญ่ที่เป็นผู้ประกอบการมีแค่2รายนั้นถ้ารัฐเลือกที่จะทำเป็น
อา ครับ
PPP ก็คือพรบร่วมลงทุนนะระหว่างรัฐกับเอกชนเนี่ย bottom line ก็คือเงื่อนไขต่างๆ2เจ้าต้องเข้าได้
อืม
นะฮะ
อื
ซึ่ง2 เจ้าก็เข้าไปแข่งแล้วเมื่อปี
ม
63 นะฮะ
ใช่ครับ
มีคนมาซื้อ10กว่ารายก็จริงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
อา
คู่แข่งขันที่แท้จริงก็คือกลุ่ม BTS กับกลุ่ม BM ก็เกิดขึ้นเมื่อปี
ๆครับ
63 แต่ก็เนี่ยมีการผมเรียกว่าไปเตะตัดขานะที่เมื่อกี้คุณออฟใช้คำว่าไปเปลี่ยนเกณฑ์
อืม
ประมูลกลางอากาศอะไรต่างๆผมก็ใช้คำนั้นนะเนาะก็คือประเด็นก็คือไปเตะตัดขาเขาทำไมนะฮะแล้วก็พอเขารู้สึกตัวว่าเฮ้ยเขาโดนเตะตัดขามันน่าจะมีการล็อกเป้าให้อีกเจ้าหนึ่งเพราะผู้แข่งขันมี2รายไงเขาก็เลยฟ้องนะแล้วก็เป็นคดีความคาราคาซังอะไรต่างๆพอเป็นคดีความคาราคาซังต่างๆเนี่ย
<chuckles> ครับ อืม ครับ
ก็ไอ้แก๊งล็อกเป้าเนี่ยที่อยากได้ผลประโยชน์จากไปหากินจากโครงการหากินจากส่วนต่างเนี่ยก็
ครับ
เลยกลายเป็นว่ายกเลิกการประมูลไปดื้อๆเลยนะพอยกเลิกการประมูลไปดื้อๆเลยเนี่ยแล้วมาประมูลใหม่
อืม
รอบที่แล้วคือ 63เนาะ
อืม ครับ
ประมูลใหม่ก็คือปี65ก็ไปออกเกณฑ์ที่กีดกันไม่ให้
อืม
BTS เข้าไม่ใช่ BTS เขาไม่ยื่นนะคือเขาไม่สามารถยื่นได้
PS อาใช่ เออ
แล้วทุกวันนี้ดูทีท่าก็รู้เขาอยากจะยื่นเขาเข้าไม่ได้เพราะว่า
เพราะเกณฑ์เขาไม่ได้ อา ครับ อืม
ไปเปลี่ยนเกณฑ์ผมเรียกว่าค่าตัดตอนเนี่ยก็คือแทนที่จะเอาไอ้ตอนเปลี่ยนเกณฑ์กลางอากาศก็คือเอาเทคนิคบวกราคาแทนที่แข่งราคาใช่ไหมแต่นี่คือเขาย้อนกลับไปตั้งแต่เกณฑ์ของคนที่จะสามารถเข้ามาแข่งขันได้นะไปเปลี่ยนคุณสมบัติตั้งแต่ซองที่1นะที่เราพูดกันเปลี่ยนเกณฑ์ตอนปี63คือซองที่ 2กับซองที่3นี่เขาย้อนกลับไปตั้งแต่ซองที่1แล้วก็ไปเปลี่ยนเงื่อนไขทำให้
อะฮะ ครับ อา ครับ อืมๆ ครับ
BTS ไม่สามารถเข้าแข่งขันได้แล้วคุณออฟคิดดูสิครับตลาดมันมีอยู่2 player คุณไปกีดกันเจ้าหนึ่งไม่เข้าแข่งขันได้
อืม
player ที่2ก็คือจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ไง แล้วเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำอย่างที่ผมใช้คำว่าเตรียมเค้กชิ้นใหญ่เอาไว้ก่อนด้วยนะพอมันไม่มีการแข่งขันเกิดขึ้นจริงเนี่ยราคามันถึงต่างกันมหาศาลอย่างนี้ฮะ
อืม ครับ
68,000 ล้านบาท
อ๋อ อาก็คือเอาอย่างงี้อีกนิดหนึ่งแล้วกันนะคุณสุรเชษฐ์ครับคือประเด็นตรงเนี้ยหลายคนก็คิดเห็นแบบที่เรากำลังคุยกันว่าเฮ้ยมันมีอยู่2เจ้าอะคุณไปตัดตอนเจ้าหนึ่งอ้าวเจ้านี้ก็สบายแฮเลยสิอยากจะใช้เงินเท่าไรอยากจะขอเงินรัฐเท่าไรก็เรียกมาได้หมดเลยไม่มีมาเทียบเลยแต่บางคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยแต่ไอ้เกณฑ์ใหม่ที่มันออกมาเนี่ยมันอาจจะสมเหตุสมผลหรือเปล่าเพราะว่าไอ้การก่อสร้างไอ้รถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยมันต้องมุดใต้น้ำมันต้องมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญนะแล้ว BTS ที่เขาไม่เคยทำเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เอาด้านเทคนิคมาคิดเลยเนี่ยมันก็อาจจะประมาทเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ครับอันนี้เป็นเรื่องโจ๊กระดับชาติเลยครับแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามชี้แจงออกมาอย่างนั้นนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าอันนี้โชคดีจริงๆนะเป็นเรื่องของโชคชะตาล้วนๆที่ศักดิ์สยามถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ ครับ
ก็คือพูดง่ายๆหัวโจกไม่อยู่เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่ามีข้าราชการที่เขาเห็นแก่ประเทศชาติเห็นแก่ความเสียหายเนี่ยส่งข้อมูลมาให้ผมตอนนาทีสุดท้ายเลยหมายความว่า
ครับ แล้ว
เขามีข่าวว่าจะเข้าครม.วันอังคารใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ผมก็ได้ข้อมูลนี้มาก่อนหน้าแล้วผมก็แถลงข่าวเมื่อวันจันทร์ตอนช่วงประมาณ 10:30 น.สิ่งที่ผมแถลงก็คือผมเอาตัวเลข
ครับ
ตาม RFP เลยครับหมายถึงว่าตัวเลขที่ทางบริษัทเขาต้องยื่นเนี่ยเมื่อตอน
อืม ครับ
ปี63ก็คือของ BTS อันนี้มันเป็นสาธารณะอยู่แล้วเนาะเขาเรียกว่าตารางที่2กับตารางที่3โชว์ในภาพในจอเนาะอันนี้คือข้อเสนอของ
ครับ ครับ
BTS ที่เขา
อา
เปิดเผยสู่สาธารณะมานานแล้วเพราะเขาเจ็บใจไงที่เขาโดนกีดกันไปเขาบอกว่าถ้าวันนั้นเขาชนะมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ
คราวนี้
อาใช่
โดย common sense เนี่ยถ้ารัฐโปร่งใสเนี่ยก่อนที่จะไปเซ็นอะไรกันเนี่ยต้องเปิดข้อเสนอของ BM ที่มันมีลักษณะอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขตาม RFP ว่าคุณจะมีดีลกับรัฐเท่าไหร่อย่างไรใช่ไหมฮะแต่เขาก็ไม่เคยเปิดเผยผมเนี่ยเรียกร้องในทุกเวทีกรรมาธิการเรียกร้องในสภาใหญ่เรียกร้องผ่านสื่อไม่มีใครเปิดเผยจนโชคดีพอมันจะเข้าครม.จริงๆเนี่ยมีข้าราชการที่เขารักความยุติธรรมส่งข้อมูลมาให้ก็คือข้อเสนอลักษณะนี้ของ
ครับ ครับ
BM นะฮะก็คือ
อืม
ตารางเหมือนกันเป๊ะๆเลยแต่ของ BM นะฮะว่าแต่ละปีต้องการเงินอุดหนุนจากรัฐเท่าไหร่แต่ละปีจะจ่ายคืนรัฐเท่าไหร่
อืม ครับ
พอเห็นตัวเลขนี่ชัดเลยคุณอ๊อฟ
ครับ
คือไอ้ที่บอกว่าไอ้เทคนิคก่อสร้างมันเยอะเพราะว่ามันต้องไอ้ลอดอุโมงค์น้ำมันเซนซิทีฟอะไรต่างๆราคาก็พอกันนั่นแหละไอ้ที่แตกต่างกันก็คือไอ้เงินที่จะคืนให้รัฐนะเพราะว่ารัฐลงทุนก่อสร้างตามสิ่งที่เขาเรียกว่าราคากลางเนี่ยก็คือรัฐลงทุนก่อสร้าง
อาๆๆ ครับ อืม
100% แล้วมาแข่งกันว่าใครจะคืนให้รัฐมากกว่ากันปรากฏ
ครับ อืม
มันต่างกันขนาดนี้ครับคือข้อเสนอของ BM ถ้าเราจะปล่อยให้เขาชนะไปเนี่ยเขาจะคืนให้รัฐแค่
อืม
3,583 ล้านบาทขณะที่ของ BTS เนี่ยจะคืนให้รัฐ
ครับ
70,145 ล้านบาทนี่คือ
เออ
เหตุผลหลักเพราะฉะนั้นไอ้ตลกระดับชาติว่าเอ้ยมันยากจริงๆมีคน
อาๆๆๆ
แล้วจริงๆตามเงื่อนไขเขาเนี่ยมันเข้าได้แค่2เจ้าครับทั้งโลกนี้ก็คือทางกลุ่ม ITD กับกลุ่มช.การช่างที่จะเข้าได้นะเพราะเขา
ครับ
ตั้งเงื่อนไขกีดกันอะไรต่างๆแต่เอาจริงๆครับงานวิศวกรรมผมก็เป็นวิศวกรเนาะคือสมัยเนี้ย
อา
มันจะทำอะไรก็ได้มันอยู่ที่ว่าเท่าไหร่
อ๋อ
<laughs> คือจะสร้างยกระดับ 4-5 ชั้นจะใต้ดินไปลึกอะไรต่างๆมันทำได้ครับ
ครับ
มันไม่ได้ยากเกินไปโจทย์ทางวิศวกรรมตอนนี้
อืมๆ
เทคโนโลยีความ advance ด้านวิชาการต่างๆมันไปไกลแล้วงั้นถ้าเกิดเราเปิดให้มันเกิดการแข่งขันนะแล้วก็ปล่อยให้ทาง
ครับ
BTS เขาไป partner ได้ไม่ได้ไปบล็อกเขาถ้าเกิดบล็อกในประเทศก็ปล่อยให้เขาเอาผู้รับเหมาต่างชาติมาเลยก็ได้
ครับ
คือปล่อยให้มันมีการแข่งขันไงเพราะอย่าลืมว่า
อืมๆ
เนี่ยมันไม่ใช่การประมูลตามปกติ
ครับ
การประมูลตามปกติก็คือสมมุติคุณออฟจะสร้างตึกใช่ไหมแล้วก็บอกราคาว่า100
ครับ
ล้านใครให้ข้อเสนอที่ต่ำกว่ากันแต่อันเนี้ยมันมี2ก้อนก้อนหนึ่งคือค่าก่อสร้างอีกก้อนหนึ่งก็คือพอรัฐก่อสร้างให้
อืม
100% แล้วนี่ใครจะคืนให้รัฐมากกว่ากันมันแข่งกันจริงๆที่ก้อนที่2นะฮะแล้วไอ้ที่เขาซ่อนตัวเลขเตรียมเค้กชิ้นใหญ่ไว้เนี่ยก็คือก้อนที่2จริงๆถ้าเราไปเปิดดูตามร่างรายงานที่
อืมๆ อืม
ตัวรายงานเนี่ยครับตอนที่ทำกระบวนการ PPP ที่เขาจ้างศึกษากันเป็น100 ล้านอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเอาตัวเลขมาแงะกันนะฮะว่ารายรับแต่ละปีเป็นเท่าไหร่รายจ่ายแต่ละปีเป็นเท่าไหร่คือพูดง่ายๆกำไรจาก operating cost อ่ะมันมีสูงถึง
ครับ
128,000 ล้านบาทแต่แน่นอนพอเอกชนร่วมลงทุนเอกชนก็ต้องเก็บกำไรบางส่วนถูกไหมแล้วก็บางส่วนจ่ายคืนรัฐใช่ไหมแล้วก็
อืม ครับ
มันก็มีความไม่แน่นอนในอนาคตว่า ridership จะทำสูงถึงไอ้ที่เขาปั้นตัวเลขกันมาหรือเปล่าอะไรต่างๆนั่นก็ต้องให้แข่งขันกันไงฮะแล้วการแข่งขันเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ย
อืม
นี่วันนี้เรายังไม่รู้เลยนะว่า ข้อเสนอเมื่อปี63ของ BM เป็นเท่าไหร่
อืมๆครับ
สมมุติถ้าวันนั้นนะวันนั้น BTS เสนอว่าโดยรวมเนี่ยเอาเงินที่เทคจากรัฐเงินที่คืนให้รัฐเนี่ยโดยรวมเนี่ยรัฐอุดหนุน
อืม
9,675 ล้านบาท
ใช่
สมมุติในวันนั้นเนี่ย BM บอกว่าตัวเลขเนี้ยเป็น 20,000 ล้าน
อา
สมมตินะครับ
ครับ
แต่วันนี้มันเป็น 80,000 ล้านไง
อืม
เนี่ยมันคือวิธีการหากินกับส่วนต่างใช่ไหมคือไปซ่อนตัวเลขไว้ราคากลางมันไม่ใช่ราคากลางจริงมันเป็นการอุปโลกราคากลางที่พูดกันคือแค่ก้อนที่1ค่าก่อสร้าง
อา ครับ เออก็
มันต้องดูก้อนที่2ด้วยว่าจะคืนรัฐเท่าไหร่แล้วเอามาลบกัน
อาใช่ๆครับ
ไม่ใช่ดูแค่ว่ารัฐจะไม่อุดหนุน 92,000 ล้านแต่ตอนนี้ที่พูดกันที่สังคมส่วนใหญ่อาจจะไม่เข้าใจเนี่ยก็คือบอกว่ามันต่ำกว่าราคากลางแล้วแต่มันไม่ใช่ราคากลางจริงไงมันเป็นแค่เงินว่ารัฐจะอุดหนุนไม่เกิน
อืม อา
92,000 ล้านก็คือเฉพาะก้อนที่1ไอ้ที่มันแข่งจริงๆคือก้อนที่2คราวนี้ถ้าทำแบบรัฐโปร่งใสตรงไปตรงมาเนี่ยโอเคก้อนที่2มันมีความไม่แน่นอนในอนาคตมีความเสี่ยงอะไรต่างๆแต่อย่างน้อยรัฐก็มินิมัมได้ว่าโอเครัฐประมาณการว่า
ครับ อืมๆๆ ครับ
120,000แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณต้องคืนให้รัฐ 60,000 ไอ้อย่างนี้มันก็ยังพอรับได้ใช่ไหมแต่เนี่ยไปปั้นราคากลางกันไปซ่อนเค้กชิ้นใหญ่เอาไว้อะแทนที่จะใช้วิธีอย่างที่ผมบอกสมมติมินิมัมบอกว่าอ่ะเผื่อความไม่แน่นอนนะเขาตั้งไว้ว่ามินิมัมต้องคืนรัฐ
อืม อืม อาๆๆ
60,000 นี่ไปตีให้เป็นศูนย์ไง อันนี้พอตีให้เป็นศูนย์ถ้ามันมีการแข่งขันกันจริงอันนี้ก็ยังพอรับได้นะถ้ามันมีการแข่งขันกันจริงนะ
อืมอืมๆ ครับ
แต่อันเนี้ยมันอย่างที่บอกมันมีการเตะตัดขาฆ่าตัดตอนมันไม่ได้เกิดการแข่งขันจริงไง
มันไม่ได้แข่งกัน
แล้วนี่มันเป็นตลาดกึ่งผูกขาดใครๆก็รู้ว่า
อืมๆ
player รายใหญ่มี2ราย ถ้าเกิดคุณไปกีดกันเจ้าใดเจ้าหนึ่งออกอันนี้ก็เท่าไหร่ก็ได้ก็คุณจะมีเค้กชิ้นใหญ่ไปแล้วอ่ะ
เอาอีกเจ้าก็ อา อาๆถ้าอย่างงั้น
นั้นอย่าเข้าใจผิดเรื่องราคากลางนะและที่เขาบอกไอ้เทคนิคก่อสร้างอะไรต่างแค่ก้อนแรกไอ้ที่เขาซ่อนกันจริงๆคือก้อนที่2แล้วผมพยายาม
ครับ อาๆ ครับ
พูดก้อนนี้มานานแต่ว่าไอ้ก้อนนี้มันไม่มีตัวเลขไงจนผมได้มาไอ้นาทีสุดท้ายเนี่ยพอเปิดนี่โอ้โหความจริงกระจ่างเลยคือเรารู้แค่ว่า
อืม ครับ
A ลบ B มันต่างกัน 68,000 ล้านบาทแต่เราไม่รู้ว่า A เท่าไหร่
อืม
B เท่าไหร่จนวันจันทร์ถึงจะรู้นะว่า A ลบ B อ่ะ A มันเป็นอย่างนี้ B มันเป็นอย่างนี้
อืม อืมๆ
มันไปหากินที่ก้อนที่2นะกลุ่ม
อาๆ
BM จะคืนให้รัฐแค่ 3,583 ล้านบาทขณะที่
ครับ
ทาง BTS สัญญาว่าจะคืนให้รัฐ 70,000 ล้านบาทมันต่างกันขนาดนี้
นี่ที่คือถ้าโดย sense เอาใช้คำนี้แล้วกันถ้าโดย sense เนี่ย มันเลือกไม่ยากเลยถูกไหมฮะสองเจ้าอ่ะ
ไม่ยาก
มันก็ต้องมันต้องเลือกคนที่เอาให้รัฐมากที่สุดก็คือผลประโยชน์เนี่ยประชาชนได้มากที่สุดถูกต้องไหมฮะแต่ทีเนี้ยเหมือนกับว่าไปปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ไปเตะตัดขาพูดง่ายๆก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวก็มีอยู่เจ้าเดียวทีนี้เจ้านี้เขาจะทำยังไงเขาก็ทำได้หมดแล้วเพราะไม่มีคู่แข่งแต่ณตอนนี้ที่ผมจะถามคุณสุรเชษฐ์ก็คือว่าคือพอเรื่องมันดำเนินมาถึงณวันนี้แล้วอะท้ายที่สุดคือ
ไม่ยาก ถูกต้อง
BM เขาก็ชนะการประมูลไปแล้วหรือเปล่าฮะเราต้องรอศาลตัดสินอย่างเดียวหรือมันจะมีการเปลี่ยนหรือประมูลใหม่หรือยังไงได้อีกไหมในอนาคตอย่างเงี้ยฮะ
ได้สิครับก็ตอนรอบหนึ่งมารอบสองก็ประมูลใหม่กันไม่ใช่เหรอ แต่วันนั้นน่ะคุณไปยกเลิกการประมูลแบบมีเงื่อนงำนะฮะวันนั้นน่ะวัน63ที่คุณไปยกเลิกการประมูล63อ่ะยกเลิกแบบมีเงื่อนงำแล้วพอมาประมูลใหม่ปี65คุณไปตั้งเกณฑ์กีดกันที่บอกค่าตัดตอนไปเลยอ่ะนะฮะ
อ่า อืม ครับ อืม
งั้นทำไมจะประมูลใหม่ปี66ไม่ได้ครับ
อื
คราวนี้ประมูลใหม่ปี66ถามว่าจะทำยังไงนะฮะหนึ่งก็คือเราต้อง
ม
make sure ว่ามันถูกต้องตามกฎหมายหมายความว่าเราต้องข้อเท็จจริงมากางดูกันนะว่ามันมีกี่คดีแต่ละคดีมันเป็นยังไงแต่ต่อให้ผมสมมุตินะสมมุติว่ามันมีการฟอกขาวเกิดขึ้น
ครับ
โดยความเคารพต่อศาลนะสมมุติว่าศาลตัดสินทุกคดีทำถูกต้องแล้วรัฐมีอำนาจทำรัฐมีอำนาจเปลี่ยนเกณฑ์กลางอากาศรัฐมีอำนาจที่จะออกเกณฑ์ให้ใครก็ได้ไม่ต้องเข้า
ครับ อืม ฮะ
หรือว่าจะเปิดให้ใครก็ได้เข้าอย่างเงี้ยสมมุติรัฐมีอำนาจไม่ได้ทำผิดอะไร
ครับ
ความถูกต้องตามกฎหมาย กับความเหมาะสมมันไม่เหมือนกัน ศาลไม่ได้บอกว่าเหมาะสมที่จะทำอย่างนั้นหรือไม่เพราะว่าเวลาเขาไปฟ้องคดีความกันเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าฟ้องใครผิดกฎหมายข้อไหนในประเด็นย่อยๆเล็กๆไง
เออ ครับ อืม ครับ
แต่อันเนี้ยที่เรากำลังพูดถึงที่พรรคก้าวไกลกำลังพูดถึงที่ผมออกมาแฉเนี่ยมันคือการตรวจสอบทางการเมืองเราต้องมอง
ฮะ
ข้อเท็จจริงทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดผมยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมให้คุณออฟง่ายๆเลยนะสมมุติศาลบอกว่า
ครับ
ไอ้ข้อเสนอ BTS เมื่อปี63อ่ะเป็นความจริงนอกสำนวน
อา
คือประมาณว่ามันไม่มีอยู่จริงอ่ะ
อา ฮะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือประชาชนต้องจ่ายมากเกินจำเป็น
อืม
68,000 ล้านบาทถูกไหม
ครับครับ
แต่ผมบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นข้อเท็จจริงอันเนี้ยทาง BTS เขาก็ไม่ไปรับซองคืนเมื่อปี63นะเพราะเขารู้ว่ามันมีเทคนิคเขาก็ร้ายเหมือนกันอ่ะเขาก็เคี่ยวเหมือนกันอ่ะเขาก็ไม่ไปรับซองคืนแล้วปล่อยให้เรื่องมันเดินไปใช่ไหมแล้วตอนประมูล65พอเขารู้ราคาเขาก็มีข่าววงในพอเขารู้ราคาแล้วว่าเบมยื่นราคานี้
อืม อืมๆ ครับ ครับ
เขาไปขอรับซองคืนแล้วก็ซองมาเปิดสู่สาธารณะซึ่งตอนเปิดเนี่ยผมว่าเขาก็เชิญสื่อมวลชนเลยถ้าคุณออฟติดตามข่าวเนี่ยคือมันเห็นว่าเขายื่นจริงเมื่อปี63กล่องมันซีลอย่างดีแล้วก็เปิดตัวเลขมาอย่างที่เมื่อกี้โชว์ในตารางอะครับแต่อันเนี้ยเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดของเรื่องนะคุณจะ
อืม อืม ครับ ครับ อืมๆๆ อืม
treat ว่าเรื่องนี้เป็นความจริงนอกสำนวนหรือไม่
อื
ถ้า
ม
พิจารณาว่าอันเนี้ยเป็นความจริงนอกสำนวนก็คือประมูล65ถูกแล้วแล้วก็ได้เจ้าไม่ต้องมีการแข่งขันได้เจ้าเดียวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือประชาชนเสียหาย
ครับ
68,000 ล้านบาทแบบมากเกินกว่าที่ควรจะเป็น พรรคก้าวไกลถึงเรียกร้องไงฮะไหนๆท่านก็กล้าเข้าครม.ไปแล้วทำให้มันสุจริตไปเลยประมูลใหม่โปร่งใสเป็นธรรม
อืม อา อาๆๆอาๆๆ
แล้ว BTS วันนี้ถ้าฟัง BTS แถลงข่าววันนี้นะจริงๆเขาแถลงข่าวเรื่องอื่นใช่ไหมเรื่องสายสีเขียวเขาก็แวะมาประเด็นสายสีส้มนะว่าถ้าสมมุติมีการประมูลใหม่เกิดขึ้นเขาก็จะแข่งแล้วเขาก็ยื่นราคาประมาณเดิมเขาใช้คำว่ายื่นเดิมนะหมายถึงว่ายื่นราคาเดิมก็คืออาจจะปรับบ้างค่าเหล็กค่าอะไรแต่มันต้องตอบเหตุผลได้เพราะฉะนั้นตัวเลขมันจะไม่ต่างจากข้อเสนอเดิมว่าโดยเฉพาะ
ครับ ใช่ๆๆ ครับ อา อืม ครับ
ทางผลตอบแทนเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ridership ในอนาคตนี่ ผลตอบแทนปีที่20จะให้เท่าไหร่ปีที่21จะเท่าไหร่ไอเนี้ยถ้าจะเปลี่ยน
อืมๆ
BTS ก็น่าเกลียดแล้วแต่ตอนนี้ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนเขาก็ไม่กล้าทำหรอกเพราะว่าความจริงมันถูกเปิดเผยสู่สาธารณะ
ครับ อืม อา
งั้นประมูลใหม่เนี่ยมันมีแต่ได้ดีลที่ดีขึ้น
ใช่ๆ
เพราะมันกางไพ่กันแล้ว
ครับ
นะฮะ BTS กางไพ่มาแล้วเบมผมก็เห็นไพ่แล้ว
อืม
<laughs> ถ้าเกิดคุณจะไปกีดกันปั้นเรื่องราวตกแต่งตัวเลขอะไรต่างๆมันก็ต้องตอบคำถามสังคมให้ได้นะฮะแต่ข้อเท็จจริง
อา อืม ครับครับ
เรากำลังต้องการให้มีการแข่งขันเกิดขึ้นจริงผมไม่ได้สู้เพื่อ
อืม
BTS ถ้าดูสายสีเขียวนั่นผมตี
<chuckles>
BTS ด้วยนะคือ
อาๆๆๆ
สู้เพื่อประหยัดภาษีประชาชนผมสู้เพื่อความถูกต้อง
ครับ
แบบสุจริตนะฮะแต่ที่เขากำลังจะทำกันอยู่เนี่ยคือจะทำให้เรื่องมันถูกต้องโดยทุจริต
อืมๆๆ อา อะพอดีเวลาเราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับขออนุญาตไปที่สายสีเขียวหน่อยแล้วกันคุณสุรเชษฐ์ว่าณตอนนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นปปชแจ้งมูลความผิดว่า BTS อาจเข้าข่ายฮั้วประมูลรวมไปถึงว่าเนี่ยหนี้ 50,000 ล้านที่วันนี้ BTS ออกมาทวงเนี่ยตกลงแล้วมันจะมีทางออกกับเรื่องนี้ไหมฮะในมุมของคุณสุรเชษฐ์หรือว่าก็ต้องยอมจ่าย 50,000 ล้านให้กับ BTS ไปจะได้จบๆกันหรือยังไงดี
โอ้ยจริงๆไอ้สายสีเขียวก็เป็นมหากาพย์อีกเรื่องนึงนะถ้าจะอธิบายแบบเต็มๆนี่ก็คงยาวแต่
ใช่ๆๆ
ผมให้สิ่งที่สำคัญแล้วกันแล้วเอาแบบที่สังคมยังไม่ค่อยพูดถึงกันนะ
อืม ครับ
ประเด็นที่หนึ่งคือตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนเลยว่าคุณจะขยายสัญญาหรือไม่ขยายสัญญาสัมปทานไอ้นี่ก็เรื่องจ่อเข้าครม.อยู่นะฮะเพราะฉะนั้น
อืมๆ ครับ อืม
player มี3คนก็คือกทม.มหาดไทยแล้วก็ครม.
ครับ
3คนนี้จะต้องตัดสินใจนะฮะ
อืม
ว่าจะเอายังไงกับไอ้เรื่องนี้อาจจะมีคมนาคมแทรกเข้ามาด้วยไม่รู้โดยเหตุผลบางอย่างอะไรต่างๆแต่อำนาจการตัดสินใจจริงๆก็คือกทม.มหาดไทยแล้วก็ครม.ถูกไหมว่าเรื่องนี้
ครับ ครับ อืม
ถ้าเกิดคุณไม่ขยายสัญญาสัมปทานคุณก็ต้องถอนเรื่องออกมา
ครับ
มันจะได้เดินต่อได้ถูกไหมนี่คือแฟกต์ข้อแรกที่สำคัญและต้องเอาจุดยืนให้ชัดเจนถึงจะแก้ปัญหาได้ซึ่งจุดยืนผมชัดเจนอยู่แล้วมันไม่ควรขยายสัญญาสัมปทานแต่ถ้าแก้ปัญหาอย่างจริงผมก็พูดหลายรอบแล้วนะแต่เดี๋ยวจะยาวประเด็นที่ 2ที่
ครับ อืม ครับ
ข่าวเพิ่งออกมาวันเมื่อไม่นานมานี้เนาะออกมาหลุดมาแบบ เมื่อวันเสาร์เนาะแล้วก็ทำให้หุ้น BTS ตกอะไรต่างๆเรื่องของปปช.จริงๆตรงนี้เป็นแค่เงื่อนงำเล็กด้วยซ้ำ
ครับ
มันมีเรื่องใหญ่ใหญ่กว่านั้น ที่เรากำลังพูดถึงปปช.เนี่ยคือแค่ส่วนต่อขยาย1
อืม ครับ
จริงๆมันมีต่อขยาย2ซึ่งต่อขยาย 2เนี่ยถ้าไปดูเรื่องราวเนี่ยมันน่าเกลียดน่ากลัวกว่าต่อขยาย1อีก
อืม อืม
นะฮะแต่เอาเป็นว่าประเด็นที่
ครับ
BTS เขามาเรียกร้องเนี่ย อันเนี้ยถ้าจะแก้ปัญหาได้คือต้องเอาภาพใหญ่ให้ชัดก่อนว่าคุณจะขยายหรือไม่ขยายสัญญาสัมปทาน ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณไม่ขยายสัญญาสัมปทานคุณก็ต้องวางแผนมาอย่างเช่นว่าก้าวไกลเคยเสนอนะจริงๆมันต้องมีการประมูลใหม่อย่างโปร่งใสและเป็นธรรมตอนปี
อาๆ ครับ
72 นะฮะเพราะฉะนั้นกว่าจะถึงปี
อื มๆๆๆ
72 เนี่ยมีเวลาเตรียมตัวตามพรบร่วมทุนอย่างถูกต้องไม่ต้องใช้มาตรา 44 อะไรต่างๆมีเวลาเตรียมตัวอีกเยอะแต่ถ้าจะเลือกเดินไม่ขยายสัญญาสัมปทานก็ต้องใช้หนี้
ครับ
ถูกไหม
อาๆ
คราวนี้พอใช้หนี้เนี่ยการที่ไม่ตัดสินใจเนี่ยเวลามีมูลค่านะหนี้ก็เพิ่มพูนอีกหน่อยก็อาจจะโดนฟ้องเป็นค่าโง่ในอนาคตอะไรต่างๆงั้นต้องรีบตัดสินใจภาพใหญ่เอาให้เคลียร์ขยายหรือไม่ขยายนะแล้วค่อยดูว่าไอ้แนวทางที่เลือกอ่ะจะไปแก้ไขปัญหายังไงซึ่งอย่างที่ผมบอกตอนนี้ระเบิดลูกที่1กำลังลงเรื่องส่วนต่อขยาย1ซึ่งก็มีมูลจริงๆแหละก็คือสำหรับผมมันไม่ควรทำอย่างนั้นน่ะจริงๆมันควรจะเป็น
ครับ ครับ อืม ครับ อืม <chuckles> อาครับ
ร่วมทุนจะเป็นหลีกเลี่ยงการจ้างและจ้าง อันนี้สำคัญเนาะแทนที่จะจ้างถึงปี72ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ท่อนหลักมันหมดปี72ก็ไปจ้างปี 65คือมันอยู่ที่ว่ารัฐจะอุดหนุนมากอุดหนุนน้อยไงคือถ้ารัฐอุดหนุนมากขึ้นมันจบปี72ก็ได้แต่
ดัน อืม ครับ
รัฐถ้าจะยืนกระต่ายขาเดียวว่าไม่อุดหนุนเลยอ้าวมันก็ต้องขยายออกไปสิหรือไม่มันก็ต้องแพงสิถูกไหมสุดท้ายมันต้องมีคนจ่ายคือของมันแพงมันก็ต้องจ่ายหรือถ้าเราเลือกรัฐมีเงินน้อยหน่อยแทนที่จะลากออกไปยาวขนาดนั้น20สถานีเอาเป็นว่าต่อไปแค่5สถานีก่อนไหม10สถานีก่อนไหมดูว่าเท่าไหร่ที่รัฐจะอุดหนุนได้โดยที่ประชาชนไม่ต้องมาจ่ายค่าโดยสารแพงๆหรือว่าไม่ต้องมา
อืม ครับ อืมๆ ครับ
สร้างเงื่อนงำสร้างเงื่อนไขแล้วเอาเงื่อนไขเวลาสุดท้ายมาบีบแต่ ที่ผมพูดทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
อืม
มีหนี้ก็ต้องจ่ายถูกไหมแต่ความยุติธรรมก็คือ
ครับ
จะจ่ายเท่าไหร่ จะจ่ายเท่าไหร่
อืมๆ ครับ
นะอย่างที่ผมบอกโดยเฉพาะส่วนต่อขยาย2เนี่ยมีเงื่อนงำมากนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าทางออกของตอนนี้แล้วก็เป็นไปอย่างที่ผู้มีอำนาจก็คือท่านชัชชาติหาเสียงไว้เนาะก็ต้องเอาให้ชัดว่าไม่ขยายสัญญาสัมปทานนะแล้วท่านผู้ว่ามีอำนาจโดยชอบธรรมเนาะก็ตอบกับมหาดไทยให้ชัดเจนเรียกร้องกับรัฐบาลให้ชัดเจนว่าจะเอาอย่างเงี้ยมันไม่ควรขยายสัญญาสัมปทานนะ
ครับ อืม อา ครับ
จะเรียกร้องให้รัฐบาลกลางอุดหนุนเท่าไหร่หรือว่าถ้ารัฐบาลกลางดื้อไม่ยอมอุดหนุนอ่ะก็ต้องมาเจรจากันว่าจะทำยังไง
อืมๆ
นะ
ครับ
เพราะว่าหนี้มันก็ต้องจ่ายถูกไหมแต่ว่าจะจ่ายเท่าไหร่ให้ยุติธรรมจะเจรจาประนอมหนี้ยังไงจะหาทางออกยังไงแต่ตอนนี้เท่าที่ผมดูเนาะไอ้
อื มๆๆๆ
player หลักๆ3คนทุกคนขาลอยหมดอะแล้วมันไม่มีใครตัดสินหรือเขาอาจจะทำกันอยู่ก็ได้นะผมอาจจะไม่ทราบแต่ว่า ภาพ
แต่มันนิ่ง
ที่ผมเห็นแล้วกันว่าจะแก้ปัญหายังไงเอาให้ชัดนะฮะ
เออๆๆๆ
ถ้าวันนั้น วิโรจน์เป็นผู้ว่าผมว่าวิโรจน์กล้าชนกับปัญหานะหรือว่าถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลเรากล้าชนกับปัญหาแล้วปัญหาเนี่ยมันต้องกล้าชนมันถึงจะแก้ได้เวลามีมูลค่านะครับ
<chuckles> ครับ อืม อืมๆๆๆๆใช่ครับใช่ครับอะแน่นอนครับเรื่องทั้งหมดทั้งมวลคงเป็นมหากาพย์ทั้งสีส้มสีเขียวผมคงมีโอกาสได้คุยกับคุณสุเชษฐ์เพิ่มเติมอีกแน่นอนในอนาคตวันนี้เสียดายเวลาน้อยไปหน่อยนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณอ๊อฟครับ